สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง
ครับสวัสดีเบ้าดำครับ
กินข้าวแลงนำกันเด้อค่ะ <laughs> มื้อนี้นายหูดำบอกว่ากินอาหารในไทยแน่เนาะค่ะมื้อนี้ก็เลย
ได้กินเหลือ
ออกเฮ็ดออกมาส่วนเราบุญเราเป็นคนเฮ็ดค่ะเฮ็ดอีหยังเนี่ยถามเราเด้อนะพี่น้อง
ไข่ลูกเขยไข่ลูกเขยครับ
อีหยังเนี่ยเธอ มีไข่ลูกเขยค่ะเมนูที่อาหารที่สาวเสริมกับมากคือกันไข่ลูกเขย
ผัดบักแตงครับ
แต่ว่านายหูดำเพิ่นว่าบ่ได้กินโดนแล้วคิดฮอดซั่น
นี่แล้วก็ต้มไก่
คิดฮอดอันหยังก็ คิดฮอดอัน
ให้นอนยัง
คิดฮอดเมนูนี้ฉันว่าน่ะ
อ๋อ มาครับ
คือเธอสิคิดฮอดแม่เด้เธอ
มากินข้าว
<laughs> มาค่ะบัดนี้มากินนำกันพี่น้อง บ่แม่นหยังดอกฉันเห็นน่ะแม่เธอเฮ็ดกินดีดีแต่ว่าเราบ่เฮ็ดสีนี่ดิ
ผัดบักแตงวะ นี่ครับนี่เธอก็เป็นสิ
เข้าก้นหม้อซั่นเฮ็ดจังได๋มื้อนี้คือก้นดำเลย
เขาไม่เขาเลย เขาบ้านไม่เป็นเขาซื้อ
แต่อันนั้นก็
มาก
ฉันมักซ้ำนี่เดียว แล้วก็ก้นหม้อ ฉันคิดฮอดตอนฉันเรียนหนังสือ
มีพริกความนี่ไง
คุณครูจะมักบอกว่า เด็กสายอ่อนเธอไหนเป็นคนเฮ็ดเธอกระตักก้อนนะแม่ บ่ อันอยากกินก้นหม้อบอกครูว่า อยากกินก้นหม้อครับ
อืมเฮ้ยนี่เห็นปะ มันจะไม่กันเลย
บ่ว่าเว้นคุณครูใด
อย่าง
กระดูก ครูจะมักเอิ้นฉันขึ้นไปว่า ไม่ให้เดี๋ยวกินโลด ครูมักกันนะเฮ็ดหยังได้เด้ เวลาเว้าเรื่องดีๆให้พี่น้องฟังแล้วเสริมเขินๆเนี่ย
มันฉันมันเป็นเว้นมือตัว จะมาแค่ในวันจันทร์หรือวันอังคารเนี่ยจำไม่ได้
เขาเสริมเขิน คือจังเจ้าของนี่แบบว่าดีอีหลีอย่างสินะแต่มานับย้อนหลังน่ะ โคตรภูมิใจเลยพี่น้อง ฝากไปถึงคุณครูทุกๆท่านเลยล่ะค่ะที่ว่าเคยสอนสาวเสริม สาวเสริมกับภูมิใจในโตครูก็กัน
แต่มันอยู่ห้อง
ครูดีมาก
แต่มันอยู่ห้องครูมันอะ
ไม่เธอต้องมีนะ ฉันมั่นใจว่าเธอต้องมี นักเรียนทุกคนต้องมีแบบฉันไม่มักครูอันนี้อหย่างเสีย
นี่ มันเป็น
เฮ้ยเธอสันมาสนับตาลงฉันยังจำไม่ได้ว่าเฮ้ยฉันยังไม่รู้ว่าฉันจะสร้างครูได้
ศึกษาเบิ่งดีๆก็สร้างบ่ได้ เพิ่นเป็นหน้าที่เพิ่น ครูฝ่ายปกครองก็ต้องโหดแน่เห็นบ่เอา
กูไปปกครองฉันแห่งเดียว ขอบพระคุณมากๆและอาจารย์รัชนีเสริม ก็ดีลูกครู <laughs> เอ้ยซื้อบ่เหมือนดอก ถ้าเรื่องความรู้ขอขอบพระคุณอาจารย์บุญมีก็ อีเห ถ้าไปเรียนพิเศษนะมื้อนั้น พี่น้องเตือนว่า สาวเสริมจัดอยู่ในกลุ่มที่แบบว่าเรียนเก่งสินะ แต่จริงไม่ได้เก่งที่เธอเข้าใจปะ ครูน่ะจัดอยู่ในกลุ่มเพราะว่าตั้งใจเรียน บ่ขาลามาสายสมมติ แล้วก็ส่งงานครบ แล้วก็เป็นเด็กกิจกรรม แต่ว่าก็เจ้าของกำลังใจเจ้าของว่าเรียนบ่ถึงเลเวลที่แบบว่าเรียนเก่ง มานี่ไปอยู่ หมู่พวกสิจัดให้อยู่ในอย่างก่อนอยู่ในกลุ่มที่ว่าเรียนเก่ง
อืม
บังเอิญเหมือนมื้อนั้นฉันเสริม กูจะสอนสอบเมิดห้องแม่นบ่ ผู้ใดอ่านตกก็คือต้องได้เรียนพิเศษกับครูทุกมื้อ ฉันอ่านตกบัดนี้ <laughs> มื้อนั้นมันเกิดอีหยังขึ้นก็บ่รู้นะพี่น้องเด้อ ให้นึกภาพได้สาวเฉิ่มยังจำได้อยู่ว่า สาวเฉิ่มอ่านหนังสือได้อยู่แต่ว่ามื้อนั้นมันเกิดอีหยังกับลูกคอสาวเฉิ่มก็บ่รู้ เสียงบ่มีเสียงแห้ง บ่มีสติอ่านจากตัวบกพร่อง คุณครูก็เลยว่าเธอเรียนพิเศษเลยเธอบ่ผ่านจังซี่นะ ขอบคุณครูมากๆเลยตอน เพราะว่าเป็นคนเรียนบ่ย่านอยู่ล่ะ เป็นคนมักเรียนอยู่แล้ว อยู่ม.3 4ก็เป็นครูซอยครู รุ่นพี่ก็จะไปสอนป.1 ป.2เวลาครูประจำชั้นติดธุระจังซี่นะหมายถึงว่า ติดงานโรงเรียนเห็นบ่ นั่นล่ะ เดี๋ยวเอ้ยซื้อไปบ่ครบเดี๋ยวครูมันเลย ครูมาเบิ่งคลิปเนี่ย ครูก็จะน้อยใจอีก ขอบคุณผู้อำนวยการโรงเรียนในยุคนั้นพร้อมแต่ว่าเพิ่นก็ได้เสียชีวิตไปแล้วเนาะ เราจะเป็นคนที่เว้าไปเลย อยากเว้าหยังกับเว้าเล็กน้อยเว้าไปเลย เพราะว่า เพิ่นก็ซ้ำคนในบ้านนี้แล้วเพิ่นก็สอนพ่อสอนแม่สอนปู่เขาก็ยังเคยยังมีเลย
อาจารย์หนึ่งบ่ แม่นบ่ ที่พ่อที่ว่าลูกศิษย์เราน่ะ
แม่นหมด แซ่บ
คนแรกเลยบ่เหรอพ่อ
บ่แม่นพ่อคนเฮ้ยมันแม่นบ่วะ ข้อยก็บ่รู้เด้อ
เป็นแต่พ่อที่ว่าคนแรก
บ่ในยุคพ่อในยุคแม่แล้วน่าจะเป็นครูสินะ
อืม
แล้วอาจจะเป็นครูน้อยมั้งนะ เราก็เฮ็ดให้สะเสริมได้ทุนเด้ แล้วก็ได้ นักเรียนตัวอย่างทุกปี เขาก็ไม่ได้มาแบบฟุกๆนึงเนาะเธอว่าปะ
บ่
เพิ่นก็ต้องเลี้ยงเห็นอยู่ล่ะ
เธอเพิ่นอยู่ เธอเพิ่นอยู่ฮอดทุกมื้อนี้ละ เพิ่นเคยว่านั่นบอกแล้วบางคนบ่ผิดนี่บ่ สมมุติ
ก็มีหลายครู มีหลายครูที่บ้านยังสอนอยู่เดี๋ยวนี้นะ ที่เป็นครูของฉันนะ เด็กน้อยนักเรียนก็ยังมาบอกฉันฟังอยู่เดี๋ยวฉันบอกเธอฟังเลย ว่ารายงานฉันทุกสิ้นหรือว่าอีหยังของฉันนะครูยังเอาอย่างมาเป็นตัวอย่างเยอะ เอาอีกกันนะพี่น้อง จานยังไงมึงดู
แซ่บหลาย
แต่ครูกับนักเรียนยุคนี้ต่างกันมากกับยุคสาวเสริม อีหลี นักเรียนสมัยใหม่ครูสมัยใหม่ ย้อนขึ้นไป4-5 ปีขึ้นหลังเนี่ย สาวเสริมได้มีโอกาสเข้าไปแบบโรงเรียน แล้วเด็กน้อยบอกกับครูนะโอ้ เหมือนเอื้อยน้องกันเลยครูกับนักเรียน รุ่นสันนี่เธอ ไม่ได้ยินดอกคำหยาบเว้ากันนะ ครูปรับเลย มันไม่กลัวว่าไม่มึง แล้วก็เป็นเรื่องรุ่นที่กีฬาก็ดีเด่น นันทนาการนี่อย่างก็ดีเด่นหมดมีครบเด้ ทั้งที่นักเรียนหน่อยได้รุ่นสะสมนะ นักเรียนหน่อยก็รุ่นอื่นอีก มีทับเดียวไม่มีหอดสองทับคือมุ้ง
ของฉันใครอยู่บ้านเนาะ ของฉันจะหมู่บ้านนุ สี่ทับเลย หลายที่สุดคือฉัน ทำที่สองครับสามครับ
นั่นแหละ คนตะกี้ลูกเต้านะบ่ค่อยได้ไปเรียนในเมืองเด้
ลูกกันชี้ทับมันนะ
ซุมื้อนี้ได้เรียนในเมืองหมดนะพี่น้องเด็กน้อยบ้านเฮาน่ะ บ่มีเด็กน้อยได้ไปเรียนในเมือง สิมีเนี่ยก็จบป.6 นะคือเข้าใจปะ
สมัครมาเธอจบผมบอกเรียนหรอกเพื่อนเรียนแต่อนุบาลหรอก
จบป.6 สอบเข้าปทุมเทพ นั่นก็น้องควิดผู้ใด
กี่ป่ะ
สิให้ไปเรียนป.6 ม.1 นี่บ่มี รุ่นสาวเสริมนี่โดดเด่นมาก คันว่ากระเทยกับเบอร์หนึ่ง ว่าเป็นความงามดิ งานก่อสร้าง กีฬาเนี่ยอย่าว่าสาวเสริมเล่นธรรมดาเด้เนี่ยพี่น้อง เล่นทุกกีฬาแล้วก็เล่นกีฬาที่ว่าผู้ชายเล่นอีก ทุ่มน้ำหนักเป็นตัวแทนโรงเรียน เล่นด้วยกับเรียนอย่างนั้นสันปะ ก็ห้อง นั่นละ
ครับ
แล้วก็ วอลเลย์ก็คือ ประสบผลสำเร็จมากๆก็คือปีของฉัน
นำจริงฮะ
เล่นวอลเลย์บอลตั้งแต่ป.5 เนาะ นี่ป.4 ของฉัน
แซ่บครับ
ฉันว่ามีคนผลักดันฉันดีๆนะ ตอนนี้ฉันอาจจะได้ไปอยู่ในสโมสรดังๆของประเทศไทยอยู่เนี่ย เพราะมันทีมชาติได้สโมสร
สมมติสอนเก่งกับขอทีมชาติด้วยจ้ะ
มันก็บ่เก่งแล้ว แต่ว่าก็คงอาจจะไม่ได้เป็นตัวตบดอกเพราะว่าเตี้ย อาจจะได้เป็นตัวลิเบโร
โอ้โหแซ่บเลย อืม
ว่าประวัติให้พี่น้องฟังนำมื้อนี้ประวัติการเรียน ทางด้านกีฬานี่แห่งโดดเด่น
กีฬาดีกีฬาเด่นเน้นกีฬา
เพราะว่า คือโรงเรียนปีใดโรงเรียนเจ้าของแพ้เนี่ย สาวเสริมจะถือซื้อโตตลอดเด้ผู้เดียวเด้มาโรงเรียนเพิ่นซื้อตัวผู้เดียว เพื่อเป็นตัวแทนของกลุ่มสินะ
เพิ่นมาหับบ่หรือผู้ใดพาไป
หู
ผู้ที่บ้านนี่พาไป
ผู้โรงเรียนเขา ซื้อตัวกันไม่ได้เงินเนี่ย <laughs> ไม่ว่าไปเล่นไห้ของเสีย เขายกกลุ่มประธานหาคำ แปดโรงเรียนเนี่ยอย่าเอามาร่วมกันก็ได้ปะเนี่ยคันระดับกลุ่ม
แซ่บนะ
แซ่บเนาะพี่น้องบางเนี่ยกินแล้วปะเนี่ย ไม่ได้โดนเทื่อกินแล้วหิวหิวสิเข้ากันสุดขนาดค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้สักนิดเนาะค่ะฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เสริมฮักพี่น้องนะคะ